สวัสดีค่ะทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นวันส่งท้ายปีเก่านะคะ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบ นะคะ จะต้อนรับปีใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้ก็มีคำอวยพรนะคะ มาฝากเพื่อนๆ
ปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ช่อง Tasanee Boonmak ก็ ส่งความสุขให้ทุกๆท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ ใน วันปีใหม่นี้นะคะ อะไรที่มันไม่ดีก็ขอให้มันผ่านไปในปีเก่าเนาะ แล้วก็ขอให้เรามาเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เจอสิ่งใหม่ๆค่ะ สวัสดีปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วเราก็จะมาเฉลิมฉลองกันด้วย น้ำสตรอเบอรี่นะคะ ส่งต่อน้ำสตรอเบอรี่อร่อยๆนะคะ ให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ขอให้ทุกคนเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีความสุข แล้วก็หยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะคะ ให้มีความสำเร็จในทุกสิ่งอย่างดังสมปรารถนานะคะ แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ ปีหน้า ปีนี้สวัสดีค่ะ